โอ้โหวันนี้แต่งตัวสวยเลย
เห็นยังว่าแต่ตุ๊กตาสวย
อืม
ดูสิคะ
อืม
โอ้โหหล่อมาก
วันนี้ผมแค่ไปส่งนะครับไม่ได้ไป อยู่ฝั่งนี้
ข้างล่างต้องไปด้วยกันนะคะ
ครับอันนี้เข้าไปแล้ว ไปทำอะไรเนี่ย
หล่อจัดเลยค่ะ
โอ้ยนี่ไปแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเขาเอาผลงานคลิปล่าสุดมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับติดตามชมนะครับตอนต่อไป
เป็นกำลังใจให้ตุ๊กตาด้วยนะคะ
ครับเที่ยวนี้เขาไปคนเดียวก่อนนะครับไปไกลเลยไปยุโรปโอ้โห โอ้โห
มึงตายแน่
โอ้ โอ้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 
ข้างหน้าไปด้วยกันนะ
จ้าจ้าจ้าโอเค
เจอกัน
อ่ะเดี๋ยวไปเจอที่สนามบินสุวรรณภูมิ้
เย
เหนื่อย หลังจากที่ผมทิ้งเขาไว้แล้ว เดี๋ยว ไม่รู้ว่าติดตามอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ช่อง H เดี๋ยวไปดูนะครับเพื่อนๆว่าผมจะหาเจอไหม H ไม่ได้มานานแล้วนะสนามบินสุวรรณภูมิ โอ้ยคนเยอะนะครับวันนี้ ผู้โดยสารเยอะมากเลยอ่ะ เขาบอกว่า H H อยู่ตรงไหนวะ ผู้โดยสาร H เอ๊ ขาออก เดี๋ยวลองหาดู คนเยอะมาก หอบเลยตอนนี้ เนี่ย H H อยู่เนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมลองหาดูนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้จะเจอเปล่า
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ไม่รู้อยู่อยู่ไหน น่าจะอยู่แถวๆนี้ เบอร์ H โอ้ไม่ได้มานานแล้ว มันเปลี่ยนไปเยอะเลยอ่ะ ทุกตา ทุกตา ขาตรงนี้เป็นขาเข้า อ่ะเดี๋ยวเราไปตามหา โอ้นี่ก็อินเดียหมดแหละเนี่ยที่เจ้าเท่าเท่าเท่าที่ดูเนี่ย น้อง อ๋อเหรอ ไม่เห็นไม่เห็น เจอใครยัง
อ้าวพี่ หนูอ่ะทนไม่ไหว
ก็เลย
ใช้บริการแล้วก็แลกเครื่องกับน้องไปด้วย
อ๋อ
มาแล้วนะคะเจ้าของช่อง ซี อี โอ ค่ะนี่ค่ะพี่หมีเจ้าของช่อง
สวัสดีครับ
ค่ะ
มีสองช่องใช่ไหมคะใน
ตอนนี้ใช่ที่ที่ค่ะมีสองช่อง
จริงๆตอนนี้สี่ช่องแล้วครับ
อ๋อเดี๋ยวหนูรบกวนขอแบบเดี๋ยวจะส่งลิงก์ไปให้ทางผู้บริหารนะคะ
ครับ อ๋อ
เอาแลกไลน์ไลน์พี่หมีก็ได้
อ๋อ
ค่ะ
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณมากเช่นกันค่ะ
เดี๋ยวที่ พิธีกร เออรอ
หลังจากที่เราทำการแลกเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าก่อนแลกนะคะก็ฝากทุกคนเอาไว้นะคะว่าเราอ่ะต้องเอาพาสปอร์ตนะคะบัตรประชาชนบัตรเอทีเอ็มเอกสารสำคัญทุกสิ่งอย่างนะคะที่เราได้
นะครับขึ้นแล้ว
ออกมาจากกระเป๋าที่จะโหลดให้เรียบร้อยนี่ก็มีการแลกช่องกัน
โอ้โหทำไมทำให้ผู้ชมนอนเงี้ยล่ะ เอียงเลยเนี่ย
ขอบคุณมากค่ะเฮงๆนะคะ
ครับ ครับ
นี่นะน่ารักมากเลยนะคะ
เหรอ
ไป หนูทนไม่ไหวหนูเลย
อ่ะ แรป
ใช่ กลัวของเสียหาย
อ๋อ
แล้วก็
ไม่เสียหายหรอกโหดูแรปขนาดนี้ จริงๆแล้วกระเป๋ามันก็มีนี่อยู่แล้วหุ้มหุ้มมาเป็นพลาสติกอยู่แล้ว
บางอ่ะ
ใช่
โอเคก็ ไปอยู่ตรงไหนกันก็ไม่รู้อ่ะ
อ้าวแล้วนี่นัดกันที่ไหนล่ะ
เนี่ยค่ะนัดกันที่นี่เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปที่อันนี้กันดีกว่า ดีไหม
อืม
ดี
ครับ สรุปว่าพิธีกรไม่ได้ไปไหนนะครับไปไปไปเที่ยวไปเที่ยว
อ้าวละ
ไปเที่ยวกันก่อน
ไปเที่ยวไปเที่ยว
ครับ ท่องเที่ยวที่อิตาลีนะครับเดี๋ยวเขาจะเอาภาพบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชม
ใช่เดี๋ยวเรารอ
ครับ
เขาเขานัดเขานัดกันสามทุ่มไงเรามาเรามาก่อนเวลา
สามทุ่ม อ๋อโอเคโอเค
ทีนี้เราก็ซ้อมเพราะว่าอิตาลีเป็นไงคะเดินสวนกัน กระเป๋าหายเฉยๆนะ
กระเป๋าหาย
อย่างอื่น อย่างอื่นไม่ได้หายอะไรนะคะอ่ะ
อืม ครับ
ก็เลย เดี๋ยวเปิดเปิดเปิดรายการเปิดช่องนี้ด้วยกันหน่อย
อ้าวแล้วยังไม่ได้เปิดรายการนี่เหรอ
ใช่
อ้าวเหรอยังไม่ได้เปิดรายการเลยเหรอ
เปิดแล้วเหรอช่องช่องที่เปิดแล้วเหรอ
ยังไม่ได้เปิดให้เปิดตอนเช้าเปิดยัง
ไม่ไม่ไม่ได้เปิดเลยวันนี้
อ่าเอาเปิดที่นี่เลยเหรอ
เปิดที่นี่เอาแมสออก
เราแล้วฝนจะตกไหม ไม่ได้ข่าวว่าฝนตกทุกทีไม่ใช่เหรอ
เออ
ตัวนำโชคฝนไม่ใช่เหรอ
ไปที่ไหนก็พาฝนไปด้วยนะ
เนี่ยเนี่ยมามาถึงในสนามบินฝน
มาอีกแล้ว
โอ้โหฟ้าผ่าแล้ว
อ่ะ
อ่าเปิด เปิดที่สองช่องเลย
เปิดรายการด้วยกันหน่อยค่ะพี่หมี
อ้าว
แต่ไม่เอาไม่หนูอยู่นี่
ไม่ อ่าไม่ผมอยู่นี่แล้วเดี๋ยวมันจะ
อ่ะมา
สลับกันไหมอ่ะ
มึงสองคนไปตกลงกันก่อน กูรอได้
เนี่ย
งั้นของตุ๊กตาเอาไว้ที่กระเป๋าละกัน
นะเดี๋ยวมันจะสมัครกันไหม
อีกตุ๊กตาเอาไว้ที่กระเป๋ากระเป๋านี้อันนี้ของท่านนะโอเคนี่ที่ที่เสื้อเขียว
เออโอเคโอเคอย่าลืมนะโอ้โหถ้าเกิดลืมนี่
เสร็จเลย
ไปถึงที่อิตาลีนี่ยาวเลย
ใช่อ่ะสวัสดีค่ะ
อืมสวัสดีครับ
สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หมี Channel ทีวีเฮ้ช่องนี้
แห่ ช่องนี้อัน
และช่องนี้ก็คือ
แห่ด้วย
เฮ้
เอ้ย
หมีอะไรไม่รู้พี่ไปใส่เอานะ
อ่า
อ่ะโอเค
สนับสนุนรายการโดย
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะคะนี่เลยนะ
อยากมีรายได้เสริมจังเลย อยากทำงานอยู่ที่บ้าน ทำงานอะไรดีนะ
นี่เลยใครๆเขาก็ทำกัน นอกจากนั้นนะ นักศึกษาจบใหม่ก็ยังสามารถทำได้ด้วย เพียงแค่มีมือถือและสัญญาณอินเทอร์เน็ตสามารถทำได้ทั่วโลก อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าที่ไหน
ที่ไหนล่ะ อยากทำจังเลย
ที่นี่ไง ศรีกรุงโบรกเกอร์ประกันภัยรับสมัครตัวแทนทั่วไทยทั่วโลก รายได้ดี เรียนรู้ทางออนไลน์ หาเงินสร้างอาชีพทางออนไลน์หลังเลิกงาน
อย่างนี้ต้องรีบไปสมัครกันแล้ว
รีบรีบมาสมัครกันเร็วๆนะคะ
รีบๆมาสมัครกันเร็วๆนะครับ
ศรีกรุงโบรกเกอร์ประกันภัยโดยตุ๊กตากันดาพันธ์ทองสมบูรณ์
สมัคร สมัครเข้ามาเยอะๆครับ
สมัครกันเข้ามาเยอะๆนะคะเพราะว่า
อืม
ธุรกิจนี้ที่เราทำกันเนอะจะสามารถทำให้เรานะคะ เป็นเอ่อแบบเขาเรียกว่ามี
นี่เนี่ยแบบผู้ชายคนนี้มัน
อิสรภาพ
มันมาเห็นไหมฮะเขาอ่าอ่าใช่เขาเห็นเห็นไหมฮะ
freedom อ่ะ มีอิสรภาพทั้งด้านรายได้แล้วก็เวลาอย่างแน่นอนนะคะแล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่คะเนี่ย
ทำใช่ใช่ อ่ามาส่งครับ ส่งไปอิตาลีอ่า
ไปแล้วนะ ไปไปแป๊บเดียวนะคะ
ครับ อืมไม่ร้องนะโอ้โห
ไม่ร้อง ไม่ร้อง
โอ้ อ่าอ่า
ไม่ร้อง ใช่นะคะโอเคก็เอ่อทริปเนี้ยเอ่อคือจริงๆอ่ะทำทำโปรทำยอดได้ตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วนะคะ
อืมดีเนาะ
ใช่
อิตาลีเป็นไงอ่ะไปดูกัน
ปิ้ง
เป็นไงน่าเที่ยวไหม
อันเดียวมาก
โอ้ยน่าเที่ยวมากโอ้โหไปที่นู่นไปที่นี่ไปที่นู่นไปที่นี่เยอะแยะเลย
นะ ใช่แต่เขาให้ระวังอยู่อย่างหนึ่งนะคะ
เรื่องกระเป๋า
safety safety ให้มากที่สุดนะคะ
ได้ วางวางนี้ไม่ได้นะนี่นี่นี่วางนี้ไม่ได้นะ
ใช่ นี่ก็เลย
ถ้าเกิดวางนี้นี่
หายเลย
หายแน่นอน หายแน่นอนหายหมดเลย
อืมเราก็เลยมีมีกุญแจมาล็อกนะคะแล้วก็มีกระเป๋า
นี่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 เพื่อความไม่ประมาท
กระเป๋า กระเป๋าเป้ใบเดียวนะคะ
อ่าใช่
อ่า แล้วก็แยกแยกจุดไว้เงินนะคะแยกการ์ดแยกอะไรทุกอย่างนะคะอืม
อ่า อ่า
ก็เลยมาเปิดรายการเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปต่อไปก็จะพาไปเที่ยวที่ไหนมาติดตามกันค่ะ
เอ๊ะแล้วผมจะมีโอกาสได้ไปที่ไหมเนี่ย
แน่นอนค่ะพี่หมี เดี๋ยวพาไปเพราะพี่หมีเขาสัญญากับพวกเราไว้แล้วนะคะว่าเขาจะพาเราไปเที่ยวทั่วไทยทั่วโลก
อืม อืม ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไป
นะคะ ให้โอกาสและให้เวลาเรานิดนึง
วันนี้ให้ให้ตุ๊กตาไปเที่ยวก่อนอืมใช่
อืมเขาเรียกว่าต่อให้เขาเคยไปมาแล้ว
อืมใช่
พี่เคยไปมาแล้วนี่
ใช่ใช่เคยไปมาแล้ว
อือหือค่ะ โอเค
อืม ว่าไปดูว่าอาหารของเขาเป็นที่นั่นเป็นไงบ้างเออพิซซ่าเป็นไงบ้าง
เออฮะชีเชิร์ตอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออเห็นเขาบอกว่าอร่อย
นี่
อร่อยมาก
อร่อย อร่อยแบบคูลๆยังไงก็ไม่รู้
โอ้โห
เดชะบุญนะคะรอดตัวไปเนาะขอขอบคุณช่อง
เออ
อาม่าด้วยนะคะช่องอะไรนะคะ
อ่า มีชินแนวัน
มีชแนลวัน ตามนะคะขึ้นมาแล้วเพราะว่ารอบนี้ตุ๊กตารอดตายแน่นอนเพราะอะไรคะ
อาหารโอ้โหอร่อยมาก อืมอืมอืม เพราะว่ามีเอ่อน้ำพริกมะขามไปด้วย
น้ำพริก ใช่ ใช่อร่อยมากๆนะคะดังนั้นอยากรู้ว่าทำยังไงไปดูที่ช่องหมีชาแนลวันได้
อืม โอ้โห ใครที่เป็นเอฟซี คุณนี่ก็สบายเลยเนาะ
อืม
อืมอร่อยเลยอ่ะ
รอดตายค่ะ
เออ
อืมแล้วก็ safety นะแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้มากๆนะคะ
อืม
เออก็สุวรรณภูมิปัจจุบันนี้เป็นไงบ้างคะพี่หมี
โอ้โหคนเยอะเมื่อก่อนนี้คนไม่เยอะไม่เยอะอย่างนี้นี่
ค่ะ
เนาะ
ใช่
เนี่ยคนเต็มเลย
แล้วก็คึกคักนะคะแล้วก็บรรยากาศภายนอกภายในเนี่ยเขาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะอ่าเปลี่ยนไป
คนเยอะแยะเลยดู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 
ตามฤดูกาลเทศกาลนะคะอืมนี่ก็เป็นสนามบินของประเทศไทยนะคะแห่งที่สองที่
อืม อืม
ใหญ่เป็นอันดับไหนของโลกก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
เดี๋ยวให้พี่หมีหาข้อมูลให้
อ้าว
อืม โอเค เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันหน่อยดีกว่า
อ่ะ อ่ะถ่ายรูปที่ไหนอ่ะ
ค่ะ เนี่ยแถวนี้แหละ
โอ้เอาตรงนี้แหละ
เนาะแล้วเจอกันนะ
อืมบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย บ๊ายบาย
อืม
คิดถึงอ่ะ
แล้วเดี๋ยวจะเจอกันอีกทีก็วันที่
ยี่สิบสอง
ใช่ยี่สิบสองตอนเช้า
พอกลับมาจากยี่สิบสองก็ไปต่อกัน
อืม
อยากให้ทุกคนคอยติดตามนะคะว่าพี่หมี
อ่า
จะพาพวกเราไปเที่ยวที่ไหนเป็นโซนเอเชีย
เมื่อไหร่ ใช่แล้วแล้ว
นะคอยติดตามกันให้ได้ภายใน
มีอะไรกินบ้าง
ภายในเดือนนี้แหละเนาะยังอยู่เดือนกุมภาพันธ์
อืมถ่ายถ่ายอาหารมาให้ท่านผู้ชมกินเยอะๆหน่อยนะเพราะว่าโอ้โห
ได้เลยค่ะ
รู้สึกว่าช่องนี้ไม่ค่อยถ่ายอาหารเลยอ่ะ
เดี๋ยวถ่ายมาให้นะ
เออ
อืมรู้แล้ว
ใช่
รับทราบ
เอฟซี บอก
ดูแลสุขภาพมากๆนะคะทุกคน
ใช่เนี่ยเนี่ยอันนี้เขาจะเป็นช่องแบบแบบเช็คเช็คอินอะไรทุกอย่างเออออนไลน์
ออนไลน์ อ่าฮะ
โคตรดีเลยอ่ะ
โอเค
มีกระเป๋าธงกระเป๋าแท็กออกมา
อ่าฮะ คือคักเนอะมีผู้คนมากมายหลากหลายสัญชาติเชื้อชาติเนาะ
ใช่
<laughs>
ไปซะแล้วต้องเจอกันหลัด
แล้วรีบไปแล้วก็รีบมานะคะหนูไปเที่ยว
ๆอ้าวเรา อ๋อไปเที่ยว
อืม
อืม
โอเคเดี๋ยวเราถ่ายภาพทำไงนะคะมันจะออโต้ไหม
อืม
หนูทำยังไงอ่ะ
ต้องหยุดก่อน
ต้องหยุดด้วยเหรอ
ใช่ อ่ะในระหว่างนั้นกล้องนั้นเขาปิดไปแล้วอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากล้องนี้
อ่า
กล้องนี้ก็เดี๋ยว
ไป
อ่ะเราเดินตามเข้าไป
เพราะว่า อยากถ่ายรูปอยากถ่ายรูปกับพี่หมีเข้าไปถ่ายได้ใช่ไหมเนี่ยแล้วก็เดินไปเดินมาได้เนาะหนูอยากเข้าห้องน้ำด้วย
อ้าวเหรอไอ้นี่ห้องน้ำอยู่ไหนอ่ะ
ใช่ พี่เข้าไปได้นี่
ได้ได้ห้องน้ำอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ย ห้องน้ำอยู่ริมนู้นน่ะ
อ่ะไปเดี๋ยวไปนู้นไปนู้น
ไป ไปนี่ก็ได้
อ่ะเดินตามไป
มา โอเค มีผู้ชายคอยบริการน้องไม่ดีอย่างนี้อย่างนี้ โอ้โหโอ้โห
ไปได้ไหม มันเยอะจริงๆครับท่านผู้ชม
โอเค ตั้ง ตั้งตั้ง <gasps> ไม่ไหวเลย โอเค
ไปจะเข้าห้องน้ำ
ใช่ ไม่มีรอหนูแถวนี้ก็ได้
อืมอืมไปเข้าไป
อ่ะเดี๋ยวหนูมานะ ฝากอันนี้ไว้ด้วย
ต้องเข้าไปด้วยไหม
<laughs> พี่อยู่นี่ค่ะ
เอาเหรอ โอเคโชคดีโชคดี พิธีกรเข้าห้องน้ำคนเยอะมาก ไม่ได้มานานแล้วล่ะ สุวรรณภูมิเดี๋ยวงวดหน้าก็ ดูตามตอนต่อไปนะครับว่า เยอะมากเลยเพื่อนๆ อืม คนเยอะมาก อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตอนต่อไปว่าเออ พิธีกรจะไปยังไงจะมีคนมาไหม
นาฬิกาปลุก ทุกคนโอ้โทรไลน์มาไม่ได้ลาขออภัย
ใช่
พี่หมีโทรหาหนู
อ๋อเออไม่เป็นไร เจอแล้ว
เจอกันแล้วเย่ พี่ถ่ายรูปให้หนูหน่อยสิคะ
อืม
ถ่ายรูปให้หนูหน่อย
อืม
ถ่ายรูปให้หนูหน่อย
เดี๋ยว
ใช่ ถ่ายตรงนี้ก็ได้
อืม เขาใกล้จะไปแล้วนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมมาส่งเขาเป็นเป็นวาระสุดท้ายแล้ว โหไม่น่าเลยเพิ่งเจอกันหลัดๆเอง
คน หนูไปเที่ยว
อ๋อเหรอ เอาไปเที่ยวนะไปเที่ยวไปเที่ยว
ใช่
อ่าอ่า
อยากให้ทุกคนคอยติดตาม
อืม อยู่ตรงนี้
กล้องไหน กล้องไหน
อืม ตรงเนี้ย
กล้องนี้เหรอ
อืม
โอเค
เอากล้องนี้ก็ได้อ่าเดี๋ยวถ่ายให้
เอามา
ไว้หน้าใครวะเนี่ยคุ้นๆ ไม่ อ่าถ่ายไปให้พ่อแม่ดูด้วยนะ หนึ่งสองสาม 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 โอเค
โอ้โหสุดจริง คือไม่ต้องอะไรเลยไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ได้
อ่ะโอเค
อืม อืมอย่าลืมส่งมานะเดี๋ยว
อยากถ่ายคู่กันอีกถ้างั้นน่ะ
โอ้ยถ่ายคู่อะไรถ่ายไปแล้วไง
หรอพอหรอ
โอ้ พอแล้วเดี๋ยว
พี่หล่ออ่ะ
นะ
พี่หล่อ หนึ่งสองหน้าปกนี้ได้ไหม
อืม
ได้ไหม
ได้ไหม
ให้ดู
อืม
ไม่ได้อ่ะ
อ่ะ
แต่ก็
อืม อ่ะอ่ะอ่ะ
ไหนอ่ะไหนไหนไหน
อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่ะอ่ะนะหนึ่งสองสาม
ดูแล้วท่านผู้ชม
หนึ่งสองสาม
อืมโอ
ถึง
้
คิดถึงตายแน่เลยอ่ะ
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะทางเดี๋ยวจะทางนี่ <laughs> เป็นพิธีกรท่าทางจะ
<laughs>
เดี๋ยวก็มาแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่เป็นไร
โอเคเดี๋ยวก็มาค่ะแป๊บเดียวเองเจ็ดวัน
ครับโอเคเดี๋ยวเจอกัน
เจอกัน
อืมเดี๋ยวอย่าลืมถ่ายเพื่อนๆมาด้วย
ได้
ไปกันกี่คนไปกับใคร
เดี๋ยวเราต้องรอเช็คอินใช่ไหม
ใช่
เราไปหาที่นั่งใกล้ๆแล้วไปคุยกันเอาอีกสักคลิปหนึ่งก็ได้
โล
อุ๊ยแต่หนูเป็นห่วงพี่หมีมันดึกแล้วพี่หมีกลับบ้านพักผ่อนก็ได้นะคะ
ใช่เดี๋ยวเจอกันใช่อีกเจ็ดวัน
โอเคโอเค
บ๊ายบาย เดี๋ยวไปติดรถติดอีกสามชั่วโมงครับท่านผู้ชมโอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายเอ้ยหนูไปส่งพี่
ไม่ต้องแล้วไปแล้ว
หรองั้นหนูไปหาที่นั่งพี่ใส่แมสด้วยไหม
อ่า อ่า
เนี่ยเดี๋ยวหนูต้องขึ้นตรงนี้
อ่าปิด ปิดปิดคลิปยัง
อ่ะปิดคลิป
อ่า
สำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันว่าเราเอ่อ
ค่ะ
ทางพิธีกร
ใช่ดังนั้นเรื่อง การเดินทางนะคะทุกคนก็เตรียมความพร้อมให้ดีๆนะคะ
อืม
สิ่งไหนเป็นสิ่งสำคัญก็ใส่กระเป๋าแยกไว้ต่างหากเป็นกระเป๋าสะพายแบบนี้นะคะแบบที่พี่หมีสะพาย
อืม ใช่ ใช่ใช่
สิ่งไหนที่เป็นของใช้การทางท่องเที่ยวก็ใส่ไปในเป้
อืม อืม
เออใส่ไปในกระเป๋าเดินทางที่โหลดนะคะเพราะว่ามันเปิดไม่ได้แล้วเนาะ
อืม ใช่ใช่
แค่นั้นเลยนะคะอ่ะแล้วก็เที่ยวให้สนุกนะคะเดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพทุกเส้นทางทั้งไปกลับนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพมากๆด้วยนะคะ
อืม อืม ครับ ครับสำหรับวันนี้
ลาไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับ สวัสดีครับ อืม
บ๊ายบาย
อืม อืมไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันอีกเจ็ดวัน
คิดถึงคิดถึง
ครับ
ค่ะ
ติดตามดูนะครับ
อืม
อืม